ทุกคนอันนี้คือทุเรียนเทศหรือทุเรียนน้ำนะคะ ลูกใหญ่มากนะคะอันนี้สดๆจากต้นนะคะ สุกจากต้นแล้ว ถ้าทางภาคใต้นี้จะรู้จักกันทุกคนนะคะ ถ้าภาคอื่นนี้อาจจะไม่รู้จัก รสชาติมันก็จะออกหวานๆเปรี้ยวๆนะคะ ลูกนี้ แล้วก็เนื้อด้านในก็จะเป็นสีขาว รสชาติก็จะเปรี้ยวอมหวานหน่อยๆนะคะ ลูกนี้ มีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะตัวนี้ กิโลหนึ่งแพงนะคะ100 กว่าบาทอยู่นะรู้สึก ถ้าภาคใต้นี่จะรู้จักกันทุกคน เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะคะ สีมันเป็นยังไง อันนี้สุกแล้วนะ หนามมันจะไม่นั้นไม่เหมือนทุเรียนนู้นนะคะหนามมันจะนิ่ม นี่ คล้ายๆกับลูกน้อยโหน่ง น้อยโหน่งใช่ นี่นะคะ เนื้อมันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีเม็ดสีดำเล็กๆแบบนี้ นี่ เดี๋ยวเราจะชิมนะคะ เปรี้ยวปากเลย นี่ เนื้อมัน จะเป็นแบบนี้ เปรี้ยวอมหวาน แต่อร่อย คล้ายๆบางคนคิดว่าที่เคยกินบางคนว่าเหมือนน้ำสลัดอ่ะ อันนี้คือเม็ด มันจะเป็นแบบนี้ กินต่ออร่อย ภาคใต้นี่จะรู้จักกันดีนะคะภาคใต้เยอะแต่ภาคอื่นอาจจะไม่รู้จักบางคนก็อาจจะไม่เคยกินด้วยซ้ำนะคะลูกอันนี้ นี่ เหมือนน้อยโหน่งเลย อร่อย ใบมันเป็นยาต้านมะเร็งได้ด้วยนะช่วงหนึ่งอ่ะที่เขากำลัง ไอ้นั้นอยู่ อร่อย อร่อยมากทุกคน เปรี้ยวหวานรสชาติอร่อย เพื่อนๆลอง ไปหาทานดูนะคะ ช่วงนี้มีนะคะ ทางภาคใต้แถวนครศรีธรรมราชนี่จะเยอะหน่อย ถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ยอร่อยจนหยุดกินไม่ได้ ด้านในเป็นแบบนี้นะ ลูกใหญ่อยู่นะ อันนี้สุกจากต้นนะ อร่อย ไปแล้วนะคะ